แต่นี่
ฮะตัวนี้ชื่ออะไรครับ ตัวนี้ชื่อ
อ่ะไซเทราท็อป
ไทรเซราทอปส์นะครับนี่
ตัวนี้กินพืช
นี่นะครับ เข้ามาดูกันใกล้ๆครับดูโอ้โห
ตัวนี้ใจดี
เขาใหญ่มาก ปากไม่ใหญ่เท่าไหร่ นะครับ
นี่ไอ้ตัวนี้
ตัวนี้อะไรอ่ะ
ไปกันต่อครับ น้องภูมิพาทัวร์เลยครับตัวนี้ เฮ้ยเฮ้ย มีเสียงมาจากตรงนู้นครับ เฮ้ยมันขยับได้อ่ะ เหมือนกิ้งก่าเลย นี่นะครับ น้องภูมิเลือกไปดูตรงนู้นก่อนนะครับ โอ้โหในกรงไดโนเสาร์อยู่ในกรง น้องภูมินับหน่อยมีไข่กี่ฟองห้าฟองนี่น้องภูมินับได้สี่จริงๆมันมีห้าฟอง ข้างในนี้ก็มี มีแม่หนึ่งตัวแล้วก็มีลูกสองตัวแล้วไข่ห้าฟองนะครับ
ไอ้ตัวนี้
ตัวนี้ชื่อชิตาโคซอรัส ชิตาโคซอรัสครับ
นี่
ตัวนี้ตัวใหญ่นะ ตัวใหญ่นะ
น้องเขาเข้าใกล้มันดิ
แม่แม่หญิงเข้าไปแม่หญิงเข้าไปเลยให้แม่หญิงเข้าไป ให้มันกัดแม่หญิงก่อน
มันหน้ามันหน้าปากอ่ะ
หายกัดแม่หญิงก่อนเลย นี่แหละครับโอ้โห ไดโนเสาร์ตัวใหญ่นะครับ ตัวนี้ชื่อคาโนซอรัสนะครับ คาโนทอรัส
ตามมันดิ
โอ้โห ไปครับ
ไอ้ตัวนี้
ตัวไหนครับ
แรปเตอร์ปะ
ตัวนี้ตัวเล็กนะขยับได้ป่ะเนี่ยตัวเนี้ย
ได้
อ่าตัวนี้ชื่อเวโลซิแรปเตอร์ นะครับตัวนี้น่าจะขยับไม่ได้ โอ้ย เอาละครับตัวใหญ่สุดนะครับอยู่ตรงข้างหลังนะครับ น้องภูมิมาถึงตัวใหญ่สุดแล้วนะครับ นี่เลยโอ้โหตัวใหญ่ครับ ไทรันโนซอรัสเล็กนะครับ
ทีเร็ก
หรือทีเล็กนั่นเองตัวใหญ่มาก ครับผม
ไอ้นี่เสียงมันไม่ร้องเลยอ่ะ
ตัวนั้นไม่ขยับไม่ได้มันขยับได้ตัวใหญ่นี่เสียงร้องอ่ะ ไป ไปครับเฮ้ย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 เสียงตัวไหนเนี่ยไปเลยไปถามมาชื่ออะไรไป
ตัวนี้มั่ง
อ่า ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ เดรโกเล็ก นี่ ราชามังกรครับตัวนี้ เดรโกเล็กเหมือนมังกรเลยนะครับ
ไอ้ตัวโน้น
โอ้โหตัวนี้หัวเหมือนไข่เลย แพคีเซฟาโลซอรัส กิ้งก่าหัวหนา นี่นะครับ
นี่มานี่
น้องภูมิเรียกไปดูตัวนู้นครับ ตัวนี้ปากเหมือนจระเข้ไง เรามาดูเลย ตัวนี้ชื่ออะไรกัน นี่ครับ มีปากเหมือนจระเข้นะครับ ตัวเหมือนจระเข้นี่ แบริโอนิก นะครับ ฉายามันคือกรงเล็บทรงพลัง
ไอ้ตัวนี้มันร้องอ่ะน่ะ
ตัวไหนครับ
น่ะได้ตัวนี้อ่ะ
ไปเราไปดูกัน นี่ตัวใหญ่อีกแล้ว ตัวนี้ชื่อ Irritator Irritator ตัวเนี้ย ตัวนี้มันมีฉายาว่า ตัวกวนโมโห Irritator ไป ไปอีกครับ ครับผม
นี่
ตัวนี้ชื่อสเตโกซอรัสนี่ นะครับ
ตรงตรงตรงนี้
นี่ตัวนี้มันชื่อว่ามันฉายามันกิ้งก่า มีหลังคา ตัวไหนครับ อ่าดูตัวนี้ต่อครับ ไดโลฟอซอรัสครับ สัตว์เลื้อยคลานงอนคู่นี่นะครับ ตัวนี้ป่ะที่เหมือนกิ้งก่าน้องภูมิใช่ไหม นี่นะครับ เหมือนกิ้งก่าเลยนะครับ
ภูมิ
เฮ้ย โซซอรัสนะครับ กิ้งก่าหุ้มเกาะนี่นะครับ นี่มันคือกิ้งก่าหุ้มเกาะนะครับ มีหลังเหมือนกระดองเต่าแล้วมีหนามด้วยนะครับ
ผู้ค้านี้ยังไม่จ่ายเลยเนี่ย
ฮะ ตัวนี้ลูเฟิงโกซอรัส เอลูเฟิงโกซอรัส กิ้งก่าแห่งลูเฟิง ครับผม เอ้ยตัวนี้น้องภูมิตัวสูงกว่าแล้วเนี่ย
นี่จับได้
ตัวนี้ชื่ออะไรน้องภูมิจำได้เปล่า ชื่ออะไร
ตัวใหญ่
อ่ะ มาดูมาดูมาดู
ตัวเล็ก ไปในตัวเล็กผมยังได้
นี่นะครับ ไทแรนโนซอรัสเล็กนะครับ ราชากิ้งก่าทรราช
ไม่มี
โอ้ตัวใหญ่มากน้องภูมิดูฟัน ฟันนั่นน้องภูมิเข้าไปปากเข้าไปได้หมดเลยนะทั้งตัวเลยนะเนี่ย เนี่ยครับไทแรนโนซอรัสเล็กนะครับ ราชา กิ้งก่าทรราชนะครับ
นี่มาทางอ่อนไอ้ตัวนี้
ตัวไหนครับ
นี่
ฮะ ตัวนี้ ตัวนี้ชื่ออะไรอันโลซอรัสนะครับนี่ กิ้งก่าประหลาด นะครับ ตัวนี้มีฉายาว่ากิ้งก่าประหลาดนะครับ อ้าวไปไหนแล้วน้องภูมิ ฮะตัวนี้น่ารักเป็นเหมือนก็อดซิลล่า เอาตัวสุดท้ายตัวสุดท้ายน้องภูมิ ตัวสุดท้ายแล้ว นี่นะครับ ตัวสุดท้ายตัวใหญ่นะครับ นี่เลย มาปูซอรัสนะครับ กิ้งก่าของมาปูเช่ ตัวใหญ่มาก หมดแล้วตัวสุดท้าย แล้วเราก็วนกลับมาเจอตัวคอยาวอีกหนึ่งครั้งนะครับ ตัวคอยาวยังไม่รู้ฉายามาเลยว่าฉายาชื่ออะไรอ่ะ เราไปดูใกล้ๆหน่อยนะครับ ตัวนี้แบคิโอซอรัสนะครับ กิ้งก่าแขนนะครับ
แล้ว
อ่าตัวนี้ขยับแล้ว ครับผม ใช่ครับ